ใครมีเหรียญ1บาทที่ระลึกรุ่นเก่าเหรียญใหญ่ๆคลิปนี้คุณต้องดูครับ สวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ1บาทที่ระลึกที่มีราคาสูงนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ5อันดับนะครับนะที่มีราคาสูงต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาสูงนั้นไม่เกี่ยวกับจำนวนการผลิตนะฮะเพราะว่านะครับบางทีผลิตน้อยราคาอาจจะไม่สูงเพราะว่านะครับผลิตน้อยแต่ไม่นิยมนะราคาก็ไม่สูงเพราะฉะนั้นเรามาดูกัน
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะให้ทุกคนได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับราคาเหรียญของ1บาทที่ระลึกแต่ละเหรียญซึ่งมีหลายคนได้ถามมาในแชทหรือว่าคอมเมนต์ของเรานะครับจากหลายช่องทางนะฮะผมจึงได้คัดมาเพียง5อันดับเหรียญ1บาทที่ระลึกที่มีราคาสูงซึ่งเหรียญ1บาทนี้เป็นเนื้อนิกเกิลครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นราคาประเมินล่าสุดของปีพ.ศ. 2565ซึ่งหลังจากนี้นะฮะราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับราคาประเมินของแต่ละเหรียญจะขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจและความนิยมในช่วงนั้นด้วยนะครับเรามาเริ่มจากอันดับที่5กันเลยครับ อันดับที่5นะครับที่มีราคาประเมินน้อยที่สุดนะฮะเป็นเหรียญ1บาทที่ระลึกการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่8ครับเหรียญนี้ได้ถูกจัดทำขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2518 ซึ่งเป็นปีที่ประเทศไทยนั้นได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแหลมทองหรือปัจจุบันนะครับมีการเปลี่ยนชื่อเป็นกีฬาซีเกมจำนวนการผลิตของเหรียญนี้จำนวนการผลิตทั้งสิ้นถึง3ล้านเหรียญครับราคาประเมินนะครับสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้ในคู่มือจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 130-150 บาท มาถึงอันดับที่4ครับ อันดับที่4เหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสถาปนาพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2515 ครับเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับจำนวนการผลิตมากถึง 9 ล้านเหรียญถึงแม้ว่าจำนวนการผลิตที่เยอะกว่าเหรียญอันดับที่ 5 แต่เหรียญนี้ก็มีความนิยมสูงอยู่ช่วงหนึ่งและมีราคาประเมินนะสูงกว่าเหรียญอื่นๆด้วยนะครับราคาประเมินตามสภาพไม่ผ่านการใช้นั้นในคู่มืออยู่ที่ราวๆประมาณ 130 ถึง 180 บาทแต่ช่วงหลังๆนั้นนะครับเห็นว่านะในการประมูลเหรียญระดับประเทศมีการออกมาเยอะครับราคาอาจจะค่อนข้างที่จะล่วงลงกันเลยทีเดียวนะฮะอันดับที่3เหรียญที่ระลึกองค์การอนามัยโลกครบรอบ 25 ปีครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกเมื่อปีพ.ศ.
2516 ปัจจุบันเหรียญนี้มีอายุประมาณ 50 ปีแล้วครับ มีจำนวนการผลิต 1 ล้านเหรียญ ราคาประเมินสภาพ UNC นั้นนะครับตามคู่มืออยู่ที่ราวๆประมาณ 250 ถึง 300 บาทครับ ซึ่งราคาที่เล่นกันปัจจุบันนั้นครับร้านปาหนันนะครับนะก็อาจจะขายไม่ถึง 200 นะครับก็ต้องดูนะครับราคามีขึ้นมีลงครับต้องรอติดตามกันไปนะครับมาถึงอันดับที่ 2 คือเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่ 9 พระชนมายุครบ 3 รอบ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2506 เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตมากถึง 3 ล้านเหรียญราคาประเมินสภาพ UNC ตามหนังสือคู่มือนะอยู่ที่ราวๆประมาณ 250-300 บาท ถึงแม้ว่าจะมีราคาประเมินพอๆกับเหรียญอันดับที่ 3 แต่เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตที่มากกว่านะครับจึงนับได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความนิยมมากกว่าด้วยนะฮะมาถึงเหรียญอันดับที่ 1 ครับเหรียญอันดับที่ 1 นั้นเป็นเหรียญที่มีราคาสูงที่สุดในเหรียญ1บาทที่ระลึก และเป็นเหรียญที่มีความนิยมสูงที่สุดด้วยครับสำหรับเหรียญนี้นะครับคือเหรียญเสด็จนิวัตรพระนครนะครับซึ่งเป็นเหรียญปี 2504 เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกที่ทำมาเป็นรุ่นแรกๆเลยครับเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตนะถึง 4,430,000 เหรียญปัจจุบันสภาพที่ UNC ไม่ผ่านการใช้นะครับในหนังสือคู่มือนั้นนะครับบอกไว้อยู่ที่ราวๆประมาณ 300 ถึง 400 บาท ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับเป็นข้อมูลคร่าวๆจากหนังสือคู่มือนะครับซึ่งนะถ้าอยากรู้ราคาจริงๆต้องติดตามเพจของร้านปาหนันนะครับคอยติดตามนะข้อมูลของร้านปาหนันเพราะว่านะราคาขายออกเนี่ยของเรานะจะอยู่ที่นะช่วงไหนนะถ้าเข้ามาเยอะราคาก็อาจจะถูกลงถ้าช่วงไหนมีน้อยราคาอาจจะสูงขึ้นครับไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะกับราคาของเหรียญนะครับแต่นะที่ผมได้เล่าไปนั้นนะครับเป็นข้อมูลราคาคร่าวๆนั่นเองครับเผื่อนะหลายท่านนะจะนะลองเอาไปประเมินดูนะครับนะลองใช้นะวิจารณญาณดูว่านะครับนะราคาเนี่ยประมาณนี้เหมาะสมหรือเปล่านะครับนะสำหรับนะครับใครมีแบบที่ผมรับซื้อผมขอย้ำว่านะขอเป็นสภาพที่ UNC ก่อนนะเพราะว่าสภาพที่นะผ่านการใช้นั้นนะครับค่อนข้างที่จะถูกมากขอสภาพ UNC ไม่ผ่านการใช้นะผมยินดีรับซื้อให้ราคาสูงครับใครมีสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ปาหนัน LINE ของเรานะครับ ID Line ของเราคือ @panun888 ไม่เข้าใจยังไงครับสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับทาง 054067303 ร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ